ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อวันนี้เราจะนำเสนอในเรื่อง บุญใหญ่ห้ามพลาด มีแค่ปีละครั้ง หนึ่งเดือนหลังออกพรรษา ยอดมหากุศล ทำบุญทอดกฐิน การทอดกฐิน ถือเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ทุกยุคทุกสมัย มีความศรัทธาเลื่อมใส ว่าเป็นยอดของมหากุศล จะเป็นเหตุนำทางให้ผู้ที่มีส่วนร่วมในการทอดกฐินนั้น ได้มหาอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สุดประมาณ บุญจากการทอดกฐิน ถือเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์มากเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นบุญที่ทำได้ยาก และมีข้อจำกัดหลายประการ อีกทั้งการทำบุญทอดกฐิน จะมีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น การทอดกฐินเป็นอริยประเพณีที่สืบทอดมามากกว่า สองพันห้าร้อย ปี นับตั้งแต่ครั้งที่พระพุทธองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ มีต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ถือเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ทุกยุคทุกสมัย มีความเลื่อมใสศรัทธา ด้วยเหตุนี้ การทำบุญทอดกฐิน จึงเป็นงานบุญที่อยู่ในใจ และเป็นสะพานบุญของพุทธศาสนิกชนชาวไทย ในหนึ่งปีที่จะพลาดไม่ได้ สำหรับในปีนี้ เพื่อให้การทำบุญทอดกฐินของท่าน พุทธศาสนิกชน ดำเนินอยู่บนรากฐานของความมีศรัทธา เต็มใจ และสุขใจที่ได้ทำบุญ มิใช่สักแต่ว่าทำบุญ ด้วยความเกรงใจเหมือนปีก่อนๆที่ผ่านมา เราควรทำบุญด้วยความตั้งใจที่ถูกต้อง การทำบุญทอดกฐินนั้น เป็นการทำบุญตามพุทธประสงค์ คือทำบุญอย่างผู้รู้ที่เข้าใจคุณค่า และความหมายของบุญที่กระทำ ดังนั้นจึงควรอย่างยิ่งที่เราจะได้ศึกษาความเป็นมา และความสำคัญของประเพณี รวมทั้งอานิสงส์ของการทอดกฐิน ประวัติของกฐินนั้นมีอยู่ว่า ในสมัยหนึ่ง มีพระภิกษุชาวเมืองปาฐา ประมาณ สามสิบ รูป มีความประสงค์จะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ณ พระเชตวัน มหาวิหาร เมืองสาวัตถี จึงพากันเดินทางจากเมืองปาฐาไปเมืองสาวัตถี ขณะนั้นวันจำพรรษาได้ใกล้เข้ามา พวกภิกษุเหล่านั้นจึงได้พากันจำพรรษา ที่เมืองพระเชตวันมหาวิหาร ตลอดระยะเวลาสามเดือนที่จำพรรษา พระภิกษุเหล่านั้น มีความตั้งใจอยู่ตลอดเวลาว่า จะต้องไปเฝ้าพระพุทธเจ้าให้ได้ ครั้นออกพรรษาแล้ว จึงพากันออกเดินทาง กลำฝนทนแดดร้อนไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ขณะฤดูฝนยังไม่ทันจะล่วงสนิท ทำให้พระภิกษุชาวเมืองปาฐาเหล่านั้น มีจีวรเปียกชุ่ม และเปื้อนด้วยโคลนตม พอไปถึงเขตวันมหาวิหาร ได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเห็นใจในความยากลำบากของภิกษุเหล่านั้น จึงอนุญาตให้หาผ้ากฐิน หรือผ้าที่เย็บด้วยไม้สะดึง มาใช้เปลี่ยนแทนผ้าเก่า ฝ่ายนางวิสาขามหาอุบาสิกา เมื่อได้ทราบถึงพุทธประสงค์แล้ว นางก็ได้นำผ้ากฐินไปถวายแด่พระสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน และนางได้เป็นคนแรกที่ได้ถวายผ้ากฐินในพระพุทธศาสนา คำว่ากฐิน เป็นชื่อของสังฆกรรมชนิดหนึ่ง ในพระพุทธศาสนา ที่ใช้พระสงฆ์เป็นพยานในการทำห้ารูปเป็นอย่างน้อย คือห้ารูปเป็นองค์สงฆ์หรือพยาน และอีกหนึ่งรูปเป็นองค์ครองผ้ากฐิน นอกจากนี้คำว่า กฐิน เป็นชื่อของไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ขึง ในเวลาเย็บจีวร ภาษาไทยเรียกว่า ไม้สะดึง ภาษาบาลีใช้คำว่า กฐิน ขณะเดียวกัน ภาษาไทยได้ยืมภาษาบาลีมาเป็นภาษาของตัวเอง โดยเรียกทับศัพท์ไปเลยว่า ผ้ากฐิน หรือบุญกฐิน บุญกฐินนี้กำหนดทำกันในระหว่างแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง สำหรับจุดประสงค์หลักของการทำบุญกฐินนั้น เพื่อที่จะให้พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาแล้ว ได้มีผ้าผลัดเปลี่ยนใหม่ โดยได้มีมูลเหตุของบุญกฐิน ปรากฏในกฐินคันธะแห่งพระธรรมวินัยปิฎก และฎีกาตมันตปาสาธิกาไว้ว่า ในเรื่องของการทอดกฐินนี้ ธงกฐิน ซึ่งเป็นเครื่องหมายแสดงให้รู้ว่า วัดนี้ได้รับผ้ากฐินแล้ว โดยเหตุที่ว่าวัดหนึ่งหนึ่งนั้น รับกฐินได้เพียงครั้งเดียว อีกในหนึ่งธงกฐิน จะมีรูปสัตว์สามถึงสี่จำพวก เป็นสัญลักษณ์ คือรูปจระเข้ รูปตะขาบ รูปแมลงป่อง รูปนกกินรี หรือนางมัจฉา และรูปเต่า สำหรับรูปสัตว์ต่างๆ บนธงกฐินนี้ ท่านบอกสอนไว้ให้รู้ในลักษณะที่ว่า คนที่กำลังทำกฐิน หรือเจ้าภาพทอดกฐิน ต้องเป็นคนจิตใจกว้าง มีความเสียสละเป็นอันมาก รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แม้กระทั่งสัตว์ที่มีพิษร้าย ก็สามารถมาร่วมทำบุญได้ หรืออีกความหมายหนึ่ง นักปราชญ์อีสานโบราณ ท่านอธิบายเปรียบเทียบกับโลภะ โทสะ โมหะ ได้ชัดเจนว่า ธงกฐินอันที่หนึ่ง เป็นรูปจระเข้คาบดอกบัว อันหมายถึงความโลภ ซึ่งโดยปกติแล้ว จระเข้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ในบางช่วง ขึ้นมานอนอ้าปากอยู่บนบก ให้แมลงวันเข้ามาตอมอยู่ในปาก พอแมลงวันเข้าไปรวมกันหลายๆตัวเข้า จึงได้งับปากเอาแมลงวันเป็นอาหาร ท่านได้เปรียบถึงคนเราที่มีความโลภ ไม่มีความรู้สึกสำนึกชั่วดี ความถูกต้องหรือไม่ มีแต่จะเอาให้ได้ท่าเดียว โดยไม่คำนึงว่า ที่ได้มานั้นมีความสกปรก แปดเปื้อนด้วยความไม่ดีไม่งาม คืออกุศลหรือไม่ ผู้อื่นจะได้รับผลอย่างไร จากการกระทำของตน ไม่ได้สนใจ ดังนั้น ธงรูปจระเข้ ท่านจึงได้เปรียบเหมือนกับความโลภ ที่ทำให้คนกอบโกยทุกสิ่งทุกอย่าง เท่าที่จะมีช่องทางหรือโอกาส ธงกฐินอันที่สอง เป็นรูปตะขาบ หรือแมลงป่องคาบดอกบัว หมายถึงความโกรธ โดยธรรมชาติแล้ว สัตว์ทั้งสองอย่างนี้เป็นสัตว์ที่มีพิษร้าย ถ้าใครโดนตะขาบ และแมลงป่องกัด หรือต่อยเข้าไปแล้ว จะรู้สึกเจ็บปวด แต่ความเจ็บปวดเหล่านั้น มียาหรือของที่แก้ให้หาย หรือบรรเทาปวดได้ ท่านได้เปรียบถึงโทสะ เพราะโทสะที่เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นง่าย เกิดขึ้นเร็ว และรุนแรง แต่ก็หายเร็ว หรือเรียกว่า โกรธง่ายหายเร็ว โทสะหรือความโกรธ มีความเจ็บปวด มีความเสียหายเป็นผล ดังนั้น ท่านจึงเปรียบธงรูปตะขาบ และธงรูปแมงป่อง ว่าเหมือนความโกรธ เพราะมีลักษณะคล้ายกัน คือเกิดขึ้นง่าย เกิดขึ้นเร็ว และรุนแรง มีความเจ็บปวด มีความเสียหาย แต่หายเร็ว หรือมีทางที่จะรักษาให้หายได้ ธงกฐินอันที่สาม เป็นรูปนางกินรี หรือนางมัจฉาถือดอกบัว อันหมายถึงความหลงหรือโมหะ โดยที่รูปร่างและสัตว์ที่ใช้เรียก ก็มีความชัดเจนอยู่แล้ว กินรีแปลว่า คนอะไร หรือสัตว์อะไร ดูไม่ออกบอกไม่ถูก ว่าเป็นรูปสัตว์หรือรูปคนกันแน่ เพราะว่าท่อนล่างมีรูปเป็นนก ท่อนบนมีรูปร่างเป็นคน กินรีแปลว่า คนอะไร หรือว่าคนผู้สงสัย หรือผู้ที่ค้นพบเห็นก็เกิดความสงสัย คือคนที่ไม่เป็นตัวของตัวเองนั่นเอง ทั้งทางด้านความคิด ทั้งทางด้านการกระทำ หรือพฤติกรรม เพราะฉะนั้น กินรี ท่านจึงเปรียบเสมือนโมหะ คือความหลง ความลังเลสงสัยนั่นเอง ธงกฐินอันที่สี่ เป็นรูปเต่าคาบดอกบัว อันหมายถึง ศีลหรืออินทรีย์สังวร โดยปกติสัญชาตญาณการหลบภัยของเต่าก็คือการหดส่วนต่างๆของร่างกายเข้าไว้ในกระดอง อันตรายที่จะเกิดจากสัตว์ ไม่ว่าจะมีรูปร่างใหญ่โตสักปานใด ก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายอะไรแก่เต่าได้ หรือสังเกตง่ายๆ เวลาหมาเห่าเต่า เต่าก็จะเก็บอวัยวะส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหัว หาง และขา ไว้ภายในกระดอง หมาไม่สามารถที่จะทำอันตรายใดๆแก่เต่าได้ ฉะนั้นบุคคลที่สามารถทำกฐินให้ได้บุญจริงๆ ต้องเป็นผู้ที่มีศีล คือมีความสำรวมระวัง ไม่ให้อกุศลเกิดขึ้น จากการที่อินทรีย์ทั้งหก หูตา จมูกลิ้น กายใจ กระทบสิ่งที่เป็นสาเหตุแห่งอารมณ์ขัดเคือง หรือความไม่ได้ดังใจตนคิด อันทำให้เกิดความท้อถอย ทั้งนี้โดยการอาศัยศีล คือความมั่นคงในตัวเองนั่นเอง การทอดกฐินเป็นการทำบุญที่แปลกกว่าการทำบุญอื่น เนื่องจาก หนึ่ง การทอดกฐิน จำกัดประเภททาน คือต้องถวายเป็นสังฆทานอย่างเดียวเท่านั้น คือจะเจาะจงถวายพระรูปใดรูปหนึ่งไม่ได้ กฐินจึงเป็นของกลางในหมู่สงฆ์ ซึ่งจะมีมติสงฆ์ให้พระที่อยู่พรรษาครบสามเดือน และเป็นผู้ที่ฉลาดในพระธรรมวินัย ประพฤติปฏิบัติดี และมีความเพียรอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้ครองผ้ากฐิน สอง การทอดกฐินจำกัดเวลา คือต้องถวายภายในหนึ่งเดือน ตั้งแต่ออกพรรษา สาม การทอดกฐินจำกัดงาน คือพระที่รับต้องตัดเย็บ และครองให้เสร็จภายในวันนั้น สี่ การทอดกฐินจำกัดของถวาย หมายถึง องค์กฐิน คือผ้าที่จะตัดเย็บเป็นจีวร หรือวัตถุในการผลิตเป็นผ้า ส่วนสิ่งอื่นนอกจากนี้เรียกว่าบริวารกฐิน ห้า การทอดกฐินจำกัดผู้รับ คือผู้รับจะต้องเป็นพระที่จำพรรษาวัดนั้น โดยไม่ขาดพรรษา และวัดนั้นจะต้องมีภิกษุไม่น้อยกว่าห้ารูป และต้องรับกฐินโดยพร้อมเพรียงกัน หก การทอดกฐินจำกัดคราว คือวัดหนึ่งจะรับกฐินปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น อานิสงส์ของการทอดกฐิน อานิสงส์กฐินนี้ หลวงปู่ปาน แห่งวัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเคยเทศตามพระบาลี ฉะนั้นการทำบุญจะเป็นเงินก็ตาม จะเป็นของก็ตาม ถือว่าทุกอย่างเป็นอานิสงส์กฐิน พระสูตรตามที่ท่านกล่าวไว้ในพระบาลี บุคคลใดตั้งใจทอดกฐินแล้ว ในชีวิตหนึ่ง ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพกฐินก็ดี หรือเป็นบริวารกฐินก็ดี จะทำบุญน้อย จะทำบุญมาก มีอานิสงส์เสมอกัน แต่ทว่าปริมาณอาจจะแตกต่างกัน บุคคลใดเคยตั้งใจทอดกฐิน ไว้ในพระพุทธศาสนา แม้ครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าตายจากความเป็นคน ยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด ท่านผู้นั้น จะได้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้า ถ้าหมดอายุขัยของเทวดา หรือนางฟ้า เมื่อจุติหรือตายแล้ว เมื่อบุญหย่อนลงมา จะเกิดเป็นเทวดา เกิดเป็นนางฟ้าไม่ได้ ก็จะลงมาเป็นมนุษย์ จะเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้ว บุญหย่อนลงมา ก็จะเป็นพระมหากษัตริย์ หลังจากนั้นจะเป็นมหาเศรษฐี ตามคำมหาเศรษฐีนี้ หมายถึง การมีทรัพย์สินเงินทอง ตั้งแต่ แปดสิบ โกฏิขึ้นไป หรือมากกว่า แปดร้อย ล้านขึ้นไป เขาเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐี แต่ถ้าตั้งแต่ สี่สิบ โกฏิขึ้นไป หรือมีทรัพย์ตั้งแต่ สี่ร้อย ล้านขึ้นไป เขาเรียกอนุเศรษฐี เมื่อเป็นมหาเศรษฐีแล้ว ต่อมาจะไปเกิดเป็นอนุเศรษฐี หลังจากนั้นก็จะเป็นคหบดี การตั้งใจทอดกฐินครั้งหนึ่ง นอกจากจะเป็นเทวดา เป็นนางฟ้า เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีแล้ว บุคคลที่ตั้งใจทอดกฐินครั้งหนึ่งในชีวิต จะปรารถนาพระโพธิญาณก็ย่อมได้ นั่นหมายความว่า จะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ จะปรารถนาเป็นอัครสาวกก็ได้ จะปรารถนาเป็นมหาสาวกก็ได้ จะปรารถนานิพพานเป็นพระอรหันต์ปกติก็ได้ ฉะนั้นการทอดกฐินแต่ละคราว ขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัทโปรดทราบถึงอานิสงส์และมีความตั้งใจในการทอดกฐิน คนที่เคยตั้งใจทอดกฐินแล้วแต่ละครั้ง ถ้ายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด คำว่า ยากจนเข็ญใจ จะไม่มีแก่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทในชาติต่อๆไป หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ท่านได้เมตตาบอกเคล็ดลับแก่ศิษยานุศิษย์ว่า หากใครปรารถนาความร่ำรวยระดับเศรษฐี มีวาสนาดี เงินทองคล่องมือ ไม่มีวันตกต่ำ ขอให้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการทอดผ้ากฐิน ติดต่อกันอย่างน้อยสามปีติดกัน การร่วมเป็นเจ้าภาพนั้นไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นถึงประธานหรือกรรมการ ที่มีการกำหนดกันว่าต้องบริจาคเงินเท่านั้นเท่านี้ แต่การร่วมเป็นเจ้าภาพนั้นหมายถึง เป็นกฐินสามัคคีที่ทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพได้ จะร่วมเป็นเจ้าภาพใส่ซองหนึ่งบาทหรือพันบาท ก็ถือว่าร่วมเป็นเจ้าภาพได้บุญทั้งสิ้น แต่ใครจะได้บุญมากหรือน้อย พิจารณาจากจิตอันเป็นกุศล ทั้งก่อน ระหว่าง และหลังการถวายเงินปัจจัย ทำบุญที่บริสุทธิ์และความพยายาม ซึ่งก็แล้วแต่บุญและกรรมของคนที่ทำ ในสมัยพุทธกาลมีตัวอย่างมากมายหลายเรื่อง ที่คนทำบุญด้วยเงินน้อย แต่ได้ผลบุญที่ออกดอกออกผลมหาศาล พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่า คนที่ทอดกฐินด้วยใจบริสุทธิ์ หรือว่าร่วมในการทอดกฐินครั้งหนึ่งก็ดี จะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ จะปรารถนาเป็นพระอัครสาวกก็ได้ จะปรารถนาเป็นพระอรหันต์ก็ได้ เมื่อบุญน้อยลงมาจะเป็นพระมหากษัตริย์ห้าร้อยชาติ เป็นมหาเศรษฐีห้าร้อยชาติ เป็นอนุเศรษฐีอีกห้าร้อยชาติ เป็นคหบดีห้าร้อยชาติ ตามลำดับ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ